ผู้เขียนดีโวชั่นในเช้าวันนี้คือ ท่านศาสตราจารย์ดารณีวราเศรษฐ์นะครับ พี่น้องครับ นี่คือเสียงจากศรีบานนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้เป็นวันที่31ของเทศกาลรับเสด็จ เนื่องจากว่าผ่านคริสต์มาสไปแล้วนะครับ ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าได้ทรงนำพา และเนื่องจากว่าผ่านวันปีใหม่ไปแล้ว ก็ขอขอบคุณพระเจ้า อีกเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าพระเจ้าได้ทรงมีพระคุณความรักพระเมตตาในชีวิตของเรามากมายเหลือเกินขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าปกป้องพิทักษ์รักษา สำหรับหลายๆคนนะครับเดินทางไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆพักผ่อนหย่อนใจ ได้รับการเสริมเรี่ยวแรงใหม่ เพื่อที่เราจะได้บิน ด้วยปีกของนกอินทรีเราจะวิ่งไม่อ่อนเปลี้ยเราจะเดินและไม่เหนื่อยล้า ขอบคุณพระเจ้านะครับเพราะพระเจ้าของพระเจ้าปรากฏอยู่ในพระธรรมมัทธิวบทที่5และบทที่6พระคัมภีร์อีกข้อหนึ่งนะครับในลูกาบทที่6ข้อ36ครับ ลูกาบทที่6ข้อ36โปรดฟังพระวจนะของพระเจ้า ท่านหลายจงมีความเมตตากรุณาเหมือนอย่างพระบิดาของท่าน มีพระทัยเมตตากรุณา หัวข้อพระเมตตานะครับทำให้เรารู้ว่าพระเจ้าสั่งให้เรามีเมตตากรุณาเพราะว่าพระคัมภีร์ข้อนี้ได้เริ่มต้นว่าทั้งหลายจง ทั้งหลายจงหมายความเป็นคำสั่งนะครับหนักแน่นครับ ทั้งหลายจงมีความเมตตากรุณาเหมือนอย่างพระบิดาของท่าน มีพระทัยเมตตากรุณา คำว่าพระเมตตาหรือความเมตตานะครับ พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าแห่งความเมตตา วิลเลียมเชคสเปียร์นะครับได้จับเอาความมหัศจรรย์ของพระเมตตาในสุนทรพจน์ของบอร์เซียในเวนิสวานิสที่ว่า อันความกรุณาปราณี จะมีใครบังคับก็หาไม่ หลั่งมาเองเหมือนฝนอันชื่นใจจากฟากฟ้าสุราลัยสู่แดนดิน เป็นสิ่งดีสองชั้นพันปลื้มใจแห่งผู้ให้และผู้รับสมทวิน พี่น้องครับ ความเมตตา คือความกรุณา ความกรุณาปราณี ไม่มีใครบังคับนะครับ ก็มาจากข้างในจากตัวตนของคนคนนั้นหลั่งมาเองเหมือนฝนอันชื่นใจ ก็คือมันเป็นไปตามธรรมชาติครับเพราะคนที่มีเมตตาจิต คนที่มีจิตใจที่กรุณาเห็นอกเห็นใจคนอื่นเขาก็จะเห็นอกเห็นใจคนอื่นอยู่เรื่อยไป และมันจะล้นไหลออกจากชีวิตของเขาครับ แล้วก็หลั่งไหลไปถึงคนอื่น เหมือนฝน ที่ตกในแผ่นดินแห้งแล้วเกิดความชุ่มชื้นเกิดชีวิตเกิดความชื่นอกชื่นใจ จากฟากฟ้าสู่ราลัยสู่แดนดินจากบนฟ้าพี่น้องครับพระคุณของพระเจ้านะครับจากฟ้า สู่ดิน จากเบื้องบนสู่เบื้องล่างจากพระเจ้าสู่เรา ฉะนั้นนั่นคือพระพรครับนั่นคือพระเมตตาของพระเจ้า เพราะเราได้รับพระพรเมื่อเราได้รับความเมตตาเราจะได้รับพระพรเมื่อเราเมตตาคนอื่นครับพระคัมภีร์ตอนนี้พูดชัดนะครับ ถ้าเรา เมตตา เราก็ได้รับความเมตตาจากพระเจ้า การมีเมตตาต่อคนอื่นนั้นเป็นหัวใจสำคัญครับ ในคำสอนของพระเยซู พระเยซูสอนให้เรามีความเมตตา พระองค์ตรัสว่า แต่เราบอกพวกท่านว่าจงรักศัตรูของท่าน และจงอธิษฐานเพื่อบรรดาคนที่ข่มเหงพวกท่าน เพราะว่าพวกท่านจะเป็นบุตรของพระบิดาของท่านผู้สถิตในสวรรค์ พี่น้องครับ พระเยซูสอนครับว่าให้เรารักศัตรู ให้เราอธิษฐานเผื่อคนที่ข่มเหงเรา เพราะอะไรครับเพราะการกระทำอย่างนี้แสดงว่าเราเป็นบุตรของพระเจ้าครับ เป็นบุตรของพระบิดาผู้ทรงสถิตในสวรรค์ครับ ฉะนั้นความรักนั้น ครอบคลุมการแสดงความเมตตา ความเมตตาเป็นส่วนสำคัญของความรัก นอกจากนี้แล้วนะครับพระเยซูก็ยังให้เหตุผล3ประการ ในพระคัมภีร์ตอนนี้ เหตุผล3ประการในพระคัมภีร์ตอนนี้คืออะไร 1. การมีเมตตาต่อศัตรู คือการเลียนแบบพระบิดาบนสวรรค์ การมีเมตตาต่อศัตรูนั้น คือการเลียนแบบพระบิดาบนสวรรค์ 2. การมีเมตตา เป็นสิ่งที่ดีงาม เป็นสิ่งที่ดึงเราออกจากโลกนี้ หมายความว่า พระคัมภีร์กำลังสอนว่า เราเป็นคนดี เป็นคนสวรรค์ ที่อยู่ในโลกนี้ ถ้าใครที่มีเมตตา แสดงว่าเขาเป็นชาวสวรรค์ ประการที่3ครับมีความเชื่อมโยงกันระหว่างการให้อภัย และการได้รับการอภัยโทษ เราไม่สามารถรับพระเมตตาของพระเจ้า แล้วไม่แสดงความเมตตาต่อคนอื่น ทำไม่ได้นะครับ เพราะนี่คือหลักเหตุผล3ประการ ว่าทำไมเราต้องเมตตาต่อคนที่ทำผิดต่อเรา ความเมตตา คือการเลียนแบบพระบิดา ความเมตตา ทำให้เราเป็นชาวสวรรค์ ความเมตตา ทำให้เราได้รับการอภัย พระเยซูทรงอธิบายครับ ว่าวิธีการแสดงความเมตตาในทุกสิ่ง พระองค์ทรงเน้นถึงความสำคัญของการอธิษฐาน พระองค์ตรัสว่า จงอธิษฐานเพื่อบรรดาคนที่ข่มเหงพวกท่าน การอธิษฐานเผื่อศัตรูช่วยเรามองเห็นพวกเขาอย่างที่พระองค์มองครับ เราเห็นอย่างที่พระองค์ทรงเห็น ในคำอธิษฐานของเรา เราจะได้ยืนเคียงข้างพวกเขา ศัตรูของเราเองเนี่ยนะครับ เราจะเห็นถึงความรู้สึก เรารับรู้ความรู้สึกของเราความทุกข์ใจ และการวิงวอนพระเจ้าเพื่อพวกเขา พี่น้องครับการอธิษฐานเผื่อศัตรูหากเราเป็นฝ่ายผิดเราขอโทษ เราอธิษฐานขอพระเจ้า ทรงอภัยโทษและไปขอโทษเขาหากเราเป็นฝ่ายถูกแม้ว่าเขาจะไม่มาขอโทษเรา แต่เราขอพระเจ้าช่วยให้เรานั้นได้รับการเยียวยาจากพระองค์หลายครั้งทีเดียว เรามีรากขมขื่นเพราะคนอื่นแกล้งเราหลายครั้งทีเดียวเรามีบาดแผลเยอะแยะมากมายเพราะคนอื่นแทงข้างหลังเรา หลายครั้งเราบาดเจ็บเพราะว่าเราถูกคนอื่นทำร้าย พี่น้องครับเมื่อเราอธิษฐานเผื่อคนเหล่านั้น เราจะสามารถยกโทษให้กับเขาได้เพราะมีกำลังจากเบื้องบนครับ มีฤทธิเดชจากเบื้องบนจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทำให้เราสามารถยกโทษให้อภัยเมื่อเราอธิษฐานเผื่อเขา พี่น้องครับให้เริ่มต้นอธิษฐานเผื่อเขาก่อน แล้วการยกโทษจะตามมา การอธิษฐานนั้นเป็นการทดสอบกฎแห่งความรักครับ การอธิษฐานนั้นทำให้เราเข้าถึงความสว่างแห่งการทรงสถิตของพระเจ้า และเมื่อเราเข้าถึง ความสว่างแห่งการทรงสถิตของพระเจ้าแล้วเราจะเห็นความรู้สึกที่แท้จริงในส่วนลึกของจิตใจของเราครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าการเข้าถึงความสว่างนี้ เผยให้เห็น ว่าตัวเราเป็นอย่างไร หลายครั้งทีเดียวเราเห็นความสกปรกโสโครกโสมม ในชีวิตของเรา หลายครั้งเราเห็นความสกปรกโสมมโสโครกในชีวิตของคนอื่น แต่น่าเสียดายเสียใจน่าสงสารมากเพราะว่าเราไม่ค่อยได้เห็นความสกปรกโสโครกในชีวิตของเรา พี่น้องครับ ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับ ให้เราอธิษฐานเมื่ออธิษฐานพี่น้องครับพระเจ้าจะเปิดเผยให้เราเห็นถึงความบกพร่อง ของเรา ความสกปรกของเรา ขอโปรดทราบนะครับว่าแก่นของความเมตตาเป็นหัวใจ สำคัญ ของคำอธิษฐานที่เรามีต่อพระเจ้าครับ แต่ความเมตตา ก็ควรจะเป็นหัวใจของการให้ ความเอื้ออาทรเป็นรูปแบบหนึ่งของการมีเมตตากรุณาต่อคนอื่น เมื่อเราทำทาน พี่น้องครับอย่าให้มือขวารู้สิ่งที่มือซ้ายทำอย่าให้มือซ้ายรู้สิ่งที่มือขวาทำให้เราที่จะแสดงความเมตตาของเราทำทานอย่างเงียบๆสงบเสงี่ยมครับและพระบิดาผู้คลอดเราด้วยความรักพระองค์จะทอดพระเนตรเห็นเราในที่ลี้ลับจะประทานการช่วยเหลือแก่เจ้า ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระเมตตาของพระองค์ ก็คือสิ่งไม่ดีที่เราได้รับ เราสมควรได้รับแต่พระเจ้ายก ไม่เราต้องได้รับ สิ่งไม่ดีที่เราสมควรได้รับแต่พระเจ้ายก พระเจ้าเมตตาเรา ให้เราไม่ต้องได้รับขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระเมตตาของพระองค์ในชีวิตของข้าพงหลาย และขอให้ข้าพงหลายนั้นเข้าสู่แก่นแท้ ของความเมตตา ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญ ก็คือการอธิษฐาน ขอพระเจ้าช่วยข้าพงหลายในการที่มีชีวิตอธิษฐานที่ทำให้ทั้งหลายนั้นได้พบกับพระองค์รับความรักของพระองค์เพื่อที่ทั้งหลายจะรักคนอื่นได้ ขอให้ข้าพงหลายนั้นได้สำนึกถึงความเมตตาพระเมตตาคุณของพระองค์เพื่อที่ทั้งหลายจะสามารถสำแดงความเมตตาให้คนอื่นได้ ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาข้าพงหลายขอทรงให้อภัยและขอทรงประทานโอกาส ขอทรงโปรดช่วยเหลือ สำหรับพี่น้องของข้าพระองค์ที่หลงผิดไป ช่วยเหลือพี่น้องของข้าพระองค์ที่เดินออกจากทางของพระองค์อย่างไม่รู้ตัวหรือจงใจขอพระเจ้าได้ทรงยกโทษให้อภัย ให้อภัย ศัตรูของข้าพระองค์ทั้งหลาย โปรดอวยพรเขา ขอทรงช่วยให้เขาได้มีโอกาสกลับใจขอทรงช่วยข้าพระองค์หลายให้มีโอกาสกลับใจจากสิ่งที่ไม่ถูกต้องจากสิ่งที่ไม่ดี และเพื่อที่ชีวิตของข้าพระองค์หลายนั้นจะบริสุทธิ์และเป็นที่ถวายเกียรติพระเจ้าสืบไป อธิษฐานกราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับสวัสดีครับ